ต้องมาอยู่กับมึงก่อนปะ ต้องมาอยู่ตรงนี้สิไม่ดูด้วย มายัง นี่คันแรกคันแรกคันแรก นะ มาแล้ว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  นี่ไง Seven Big Deal
พอแล้ว
Seven Big Deal ฮัลโหลชัดปะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียงชัดด้วย
เสียงวง
พี่เปิดยัง
เปิดแล้วเสียงเปิดแล้ว เฮ้ยมีมาสองคนแล้วว่ะใครอ่ะ ยังไม่เห็นตัวตนแต่มาแล้วสองคนหนึ่งในนั้นก็กูแน่นอนอ่ะ
ไม่รู้
พร้อมแล้ว สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋อง JAXX Auto Trade ต้องขอโทษคุณผู้ชมที่รอด้วยถึงแม้จะเป็นสองคน
2 ล้าน2 ล้าน
ไม่เอาพูดความจริง <laughs> สองคนก็สองคนแหละเฮ้ยเดี๋ยวตอนหลังเพราะว่าเวลาคนดูเยอะๆมันก็จะดีใจไงเพราะเราพูดความจริงถูกไหม
ครับ
เราจะไม่มาอุ้ย20ละ200โอ้ไม่มีกูสองคนก็สองคนนี่แหละคนเดียวก็คนเดียวมาแล้วกูอะไรถูกไหม
นี่ไงคนเดียวมาแล้ว
ชัดเจน อย่าไปอายบางทีไลฟ์แบบไม่มีคนดูก็ทำมาแล้ว
ใช่ เอาไว้ไปให้คนอื่นดูทีหลัง
นี่เหลือคนเดียวแล้วด้วยหายไปแล้ว แล้วดูบอกมึงไม่มีเหี้ยครับใช่ไหม
เหงาเหมือนเหงาอะไรเงี้ย
เหงา กูว่าเหงา โอเค ก็มากับ The Seven Big Deal นะครับผมรีวิวรถครอบครัวแบบเจาะลึกแต่แจ้งก่อนนะครับอันนี้ที่เราไลฟ์สดเนี่ยมันจะเป็นแบบคร่าวๆก็คือพาดูรถบอกแจ้งราคาอะไรไปแต่ ตามติดตามดูได้ตั้งแต่ EP 1 ถึง 7 นะครับกับ The Seven Big Deal นะครับผมก็คือมันจะมีอยู่ใน YouTube ก็คือช่อง YouTube JAXX Auto Trade ฝากกด Subscribe กดติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับ งานนี้บอกก่อน Seven Big Deal รีวิวรถครอบครัวเนี่ย ลดทุกคันเลยครับ 25,000 บาทพร้อมกับบริการขัดเคลือบแก้วโดยพี่ดีดีเราและน้องน็อตถูกไหม แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องโดยน้องโนโน่กับน้องต่อเต่าเราซึ่งเป็นตากล้อง ถามจริงเหรอวะมึงเป็นอะไรกับลุงตอนที่นายวะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ฮะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
นั่นแหละ
สารถีเป็นยังวะ
อย่างพี่
ไม่ไปแล้วบุรีอะ
ไม่ไปพี่ไปมาแล้วพี่
วันนี้ตัวปั่นไม่มา ปั่น2 วันติดเลย วันนี้รอด
เฮ้ย
ไม่ไปเหรอราชบุรี
ไม่ไปครับ
เฮ้ยเดี๋ยวรถพี่ไปได้
ไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ย
เปลืองน้ำมัน
เฮ้ยกูออกค่าน้ำมันให้
เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
แต่ไม่เอาอะไรกลับมานะ
โอ้พี่ลูกปืนอยู่หลังแกะหน่อย
คนดีนะเนี่ย โอเคนะครับโปรโมชั่นนี้หมดเขตวันที่28หรือสิ้นเดือนนี้นะครับบอกก่อนเลย Seven Big Deal ของเรา เราดูเลยไหม
เอาอะไรพี่
เพราะว่าเรามีเวลาไม่เยอะเราผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ครับ
ก็เลย ล่าช้าต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนต้องขอโทษอีกรอบหนึ่งนะครับผมคันแรกเลยครับผม Toyota Harrier นะครับ 2.0 L Premium ปี 14.14 ไมล์อยู่ 60,000 กว่าโลนะครับป้ายแดงขายอยู่ 2.99 ล้านเราขายอยู่ 1,99,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่1.3 ล้านบอกก่อนรถสวยแน่นอนอันนี้แจ้งก่อนเจ้าของเดิมเขาไปเปลี่ยนมานะครับจากกระจังหน้านกอินทรีกลายเป็นกระจังหน้าแต่งทำให้ดูดุดัน
ครับ
บอกก่อนเลยรถดูซิ่งไปเลย เหมาะกับคนวัยประมาณสัก4 30 40ใช้ได้หล่อ
หล่อครับ
หล่อแน่นอนอยากดูเจาะลึกดูว่าขับรถแล้วช่วงล่างเป็นยังไงอะไรยังไงบอกเลยครับ EP แรกเลยคันนี้เลย แจ้งอย่างนี้ก่อนครับตัวนี้ออปชันเนี่ย ต่างกับตัว 2.0 2.0 Premium ตัวไฮบริดเนี่ยแค่เรื่องเบาะไฟฟ้าเนาะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็ที่เป็นระบบ
ไฮบริด
ไฮบริดเท่านั้นเองแต่คนไทยการันตีเลยครับไฮบริด
เออนี่คืออะไรพี่
เอ้าคุณต่อเต่าคุณคิดว่าไง
ฮะ
เวลาค่า maintenance
อืมไง
ไง อื้อแล้ว
เออ
นะครับอันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนๆสบายใจได้นะครับไปคันที่2เลยดีกว่า คันที่2เป็น Hyundai H1 นะครับตัว Deluxe ตัวปี 13.14 มาอยู่ 126,000 ป้ายแดงขายอยู่1,599,000ไม่น่าเชื่อ ขายอยู่ 799 มันหายไป 50% เลยเหรอ
แบบ
รถ7 ปี ปีนี้ปี 21 เดือนที่ 2 หายไปแล้ว
ครับ
ครึ่งหนึ่ง
ครับหายไปครึ่งหนึ่ง
สบาย
แต่คงจะไม่ลงมากกว่านี้
ใช่คือรถมือสองต้องเข้าใจนะครับเวลาออกมาปึ้งปุ๊บมันจะลงมาปึ๊กใหญ่ๆก่อนแล้วคราวนี้ก็ค่อยๆลดหลั่นลงไป
ครับ
นะอันนี้ รถบ้านเดิมๆเอามาเทิร์นให้เรา จริงไหมล่ะ
จริงครับ
นี่รถบ้านเดิมๆนะเจ้าของใช้รักษามากๆอยากรู้ EP ที่2นะครับภายในตัวนี้แจ้งก่อนเป็นรถ12ที่นั่งอันนี้คือ12ที่นั่งเต็มเลยนะหน้าแถวคนขับ3
อืม
4แถวเลยคูณด้วย3 12แต่ถ้านั่งสบายๆอ่ะ8คนหรือ6คนกำลังดี
ครับ
เบาะเลื่อนได้หมดนั่งสบายลองเทสดูแล้ววิธีการนั่ง EP 2ครับไปดูนะจ๊ะเฮ้ยมี9คน10คนแล้วเห็นแวบๆเห็นแวบๆแต่ไม่มีใครทักมาเลยอ่ะ
ครับ ไม่มีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยได้ไหมครับ
เขาอายครับเขาอาย
เขาอาย
ครับผม
เฮ้ยอย่าไปอายดิอย่าไปกลัว
อ้าวไปบอกเขาสิครับบอกผมทำไม
อันนี้ เมื่อวานมีเหวอเหวอเล็กๆไอ้วันที่ถ่ายทำ
ทำไมพี่
ตอนสะบัดมีเหวอเหวอเล็กๆด้วยความว่าถนนมันลื่น
อ๋อ ครับ
สี่โค้งกันตรงนี้เลย20 30อยู่ตรงเนี้ย
20 30เนี่ยนะสะบัด
รู้ว่าทำไม
ทำไม
อ้าวก็พี่เล่นตอนเข้าโค้งผมก็เหยียบคันเร่งไปอีกที
อ๋อส่ง
ส่งไปไง
อ๋ออยากดิฟ
อือหือ
อืม
เดี๋ยว EP หน้าเจอกันคันนี้ กำลังหา EP พิเศษอยู่ หลังซีคอนมีอะไรให้ดู
เฮ้ย
นี่ไปว่า
เฮ้ยผมเตรียมยางก่อนแป๊บนึงเตรียมยางก่อน
ฮะ เดี๋ยวกูไป test กูไม่ได้ไป drift
อ๋อเหรอ
แหมให้ทำให้กูไป burn ยางเล่นแต่เราทำได้นะเอาปะลองปะ
ก็น่าจะดีนะพี่ลองดูรถบ้านๆใช่ใช่ใช่
รถบ้านๆพา drift พา burn ยางเล่น
ใช่
แล้วถาม เจ้าของเนี่ย
พัน
ไม่คิดว่าเขาจะดูบ้างเลยใช่ไหม
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันพี่
อยากจะบอกว่าตอนอยู่ channel เก่า NP 300สีแดงออโต้ เล่นซ้ำ
ทำไมพี่
ทำไรกันวะกลิ่นขโมงเลย
อ้าวไก่ย่างมา
ไม่มันเหม็นแมงยางไหมเลย แล้วก็สมัยก่อนไป test ไอ้นี่ CRV แต่ตอนนั้นน่ะมันเป็นลูกรังมันก็สนุกหน่อย
ครับ
สะบัดตากล้อง B2 พี่เว้ย ทำไมรู้เปล่า กันกรีด
โอ้ยพี่ขับใครก็กรี๊ดทั้งนั้นแหละ
เวอร์ไป
เฮ้ย
แต่ที่รู้คันนี้กูไม่เล่นแน่ คันนี้โหดจริง
กลัวกลัวโครง
มันจะอย่างเงี้ย มันจะ
เขา ใช้งานผิดประเภทไง
ดึก ฮะ
เขาไม่ได้มีไว้ดิฟไงไว้นั่งสบาย
เออจริงอันนี้นั่งสบายอันนี้แจ้งก่อนมานอกเรื่องไปอีกแล้วออกทะเลไปอีกแล้ว
อืม อืม
Pajero Sport นะครับผมตัว GT Premium 4 Win นะครับปี 17 แท้ๆเลย ทุกๆคลิปหรือทุกๆรีวิวที่ผมทำไว้ผมจะแจ้งอีกประโยคนึงเลยว่า รถไม่มาน้อยก็ขายแบบไม่น้อยๆไม่มาเยอะๆก็ไม่กรอขายแบบไม่เยอะๆเหมือนกัน นะครับก็คือตัวนี้แจ้งก่อนเลยครับไม่149,000ไม่เยอะ ขายแบบไม่เยอะจริงๆนะครับป้ายแดงขายอยู่1,529,000ตัวนี้ตัวท็อปสุดเป็นโฟวินแล้วนะครับบอกก่อนออปชั่น อยู่ EP 3กูเริ่มหลงตัวเลขแล้ว
ใช่มันยิ่งไปหลังๆมันยิ่งหลง
อุ้ยแต่มันจริงเฮ้ย จริงๆนะถามว่า7คันที่เรารีวิวมาเนี่ย Pajero เนี่ยเป็นออโต้8 speed อยู่ เจ้าเดียวเลย
ครับ
มันมากจะมาอีกทีก็นู่นน่ะสงสัยไว้รอซื้อ 2.0 bi-turbo 10 ออโต้10 speed มา
อ๋อ
อันนั้นก็บอกคำเดียวว่าซอยยิกเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยน
อย่าได้ชิป
<laughs> ทำอะไร
มีสนุกแน่ นึกว่าเล่นตู้เกม เคยเล่นมาเคยเล่นมา
ไม่เคยพี่อย่าให้เหลา
อย่าให้เหลาเอ้ยมาวางวัดกันดีกว่า
อย่าให้เหลา ไม่ไม่
<laughs> ตัวนี้ราคา ป้ายแดง1,529,000เราขายอยู่ 999 จัดไปในได้1,050,000
อืม
ฉะนั้นสบายใจได้ออกรถ0 บาท บอกก่อนนะครับทุกคันในนี้ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%ต่อปีผ่อนนานสูงสุด 84 งวด 0% นาน 6 เดือน รถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยต้อง Jaxx Auto Trade ยังติดใจอยู่วะ
โอ้ย
เอ้ย PPV เป็น PPV ไม่กี่คันที่ว่ามันอะแล้วไม่แพงด้วย
อืม
เขาบอกว่าเป็น
ใช่
PPV ที่คุ้มค่ามาก
คุ้มค่า
เฮ้ยจริง ออปชั่นจัดเต็ม
ใช่ครับภายใน
เบรกไฟฟ้า Adaptive Cruise Control อะไรเงี้ย คือให้มาเต็มจริง นะ โอเค
ไม่กัก
มา PPV ยอดนิยมของเราก็คือ Toyota Fortuner 2.4V ตัวนี้ปี 15.16 ไมล์อยู่แสนต้นต้น110,000 กว่าโล
ครับ
นะครับ ป้ายแดงอยู่1,369,000เราขายอยู่
ขาย
899
อืม
จัดได้ 950,000
นี่โตต้านะ
เออ
อืม
ก็อย่าคิดอะไรเยอะเลย หายไป6 40%นี่ขนาดโตโยต้าฮะ
ใช่
ฉะนั้นอย่าไปสนอย่าไปใส่ใจกับฮุนไดฮะ
ใช่
อันนี้ EP ที่ 4 นะครับ EP ที่ 4 ตัวนี้ รถบ้านเหมือนกัน
รถบ้านครับ
ใช่ ตัวนี้จริงๆปกติเนี่ยตัว Toyota ตัวนี้จะไม่มีในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะ ตัว infotainment ของจอกลางแต่เจ้าของไปติดมา
ครับ
แต่อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเขามีให้มาเต็ม
มีอยู่แล้วครับ
ถูกไหม โอเค899นะ สบายสบาย อันนี้ เจ้าของเอามา turn เป็นอะไรที่ turn แบบพานาก้า คือตกใจนะ แต่ลูกค้าอยากได้รถใหม่มากก็คือ เอา Everest 2.2 ไทเทเนียมปี 16.17 ไมล์60,000 กว่าโล 60,000 ต้น ๆ ด้วย นะครับ ป้ายแดงอยู่1,389,000เราขายอยู่ 759 จัดไปนั้นคันนี้แจ้งเลยนะครับ เช็คมาแล้ว 900,000
0 บาท
พี่ หรือคุณผู้ชมเนี่ยต้องแจ้งงี้ก่อนเลยว่า เครดิต ไม่มีพอเครดิตขาวเนี่ยมันจะปรับลง 10%ถูกไหม
ครับ
โอ้ยพี่ปรับ 15%ให้เลย เอารถ0 บาทอยู่ดี
ยังเหลือ
ชุบอันนี้ไม่รวมส่วนลดอีก 25,000นะ
ใช่
เออใครที่บอกว่ามีเพื่อนอยากได้รถ แล้วบอกว่าผมดูเงี้ย ผมมีส่วนลด 25,000เนี่ย ผมขอเป็นค่าแนะนำ25,000ได้ไหม จัดให้
ให้เลย
ทำได้ทำได้ คุณตากล้องลองทำดูดิ
ให้ อืมไม่ครับ
ได้นะ
ไม่ครับ
เอาดี
ไม่ครับ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยว่างครับช่วงเนี้ย
ทำไมอ่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
<laughs> ใช่
ผมว่ามึงไม่น่าเป็นน้องต่อเต่าแล้วแหละ มึงว่ามึงต้องเป็นพี่ซุปแล้วล่ะ
พี่ซุป
ซูเปอร์แมน everything I can it for you จริงๆ ตัวนี้แจ้งก่อนลูกค้ามา turn Ford Ranger สีแดงนะครับ 4 ประตู XLT High Rider เราไป
สีแดงเหมือนกัน
แต่ของเราคันนั้นเป็นแดงสด
ครับ
แดงเลือดนกนะครับ ตอนนั้นปี 19ลูกค้าชอบ
ครับ
ลูกค้าเห็นบอกเอาเลย
ครับ
ลูกค้าคันนี้มา turn นะครับ คันนี้แจ้งก่อนเลย ทุกอย่างมีครบกุญแจ 2 ดอก book service อะไรทุกอย่างครบ
อืม
ดอกเบี้ยก็ถูกด้วย เพราะว่ามันเป็นสาย PPV Premium นะครับ บอกก่อนเลยรถสวย อันนี้งามงามอันนี้งามจริง
ครับ
นะครับ จริงๆเรามีรถแต่รถงามๆแต่ไม่เยอะนู่นโฟวิน ที่เหลือจะไม่น้อยๆใช่
ไม่เยอะก็บอกเยอะไงพี่
เพราะเราคือขายรถแบบมีความซื่อสัตย์จริงใจคือไม่กอไม้
ครับ
จริงๆไม่ได้ไม่ใช่จริงใจอะไรหรอกคุณตากล้อง แค่ไม่อยากคุยกับสคบ <laughs> เวลาโดนโล3 บาทแม่งลองนะ <laughs> เฮ้เราเอาความจริงมาพูดใช่ไหม
อันนี้ อันนี้อะไรทุเรียนใช่ไหมพี่
ฮะอะไรวะ
โล3 บาท
ทุเรียนบ้านไหนวะโล3 บาทกูจะเหมาเลยแม่ง100 โลเลย
เฮ้ย
กูจะเหมาสักตันหนึ่งเลยเอามาเลยเอามาแจกที่นี่ทั้งหมดเลย ซึ่งในความจริงไม่มี
เอาไอ้ร้อนในตายไปเลย
ไม่เป็นคนกินไม่เป็นไง
อ๋อครับ
ก็ปกติผมปะล่ะกินไม่เป็นอะแต่กูซื้อเป็น
อ๋อโอเคโอเค
ถูกไหม
ครับรู้ด้วยนะราคาอะไร อืมไม่ธรรมดา
แต่ที่รู้ว่าหนองอะไรนะ หมอนทองนนท์มึงไม่มีได้หวัง แน่โลลูกเป็นหมื่น <laughs> หมอบอกก็ 3,000 เฮ้ยแต่ผมเคยได้ยินมานะ ทุเรียนเนี่ย อันนั้นนะหลงลับแล
อืม ที่ไหน
นู้นเลยอยู่ตลาดหลงลับแลหลินลับแลไอ้
อ๋อ
ใช่บอกว่าหลงหรือหลินนั่นเนี่ยแหละ อันนั้นนะเขาบอกอันนั้นก็อร่อยผมเคยไปเจอเว้ยสมัยเมื่อสัก 5-6 ปีแล้วเจอที่เซ็นทรัล เขาขายเท่าไหร่รู้ป่ะลูกละเท่าไหร่รู้ป่ะลูกนิดเดียวนะลูกแค่นี้เองนะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับ
ลูกประมาณโล2 โลเองไม่ถึง2 โลด้วย
เท่าไหร่
ลูกละพัน
<laughs>
<laughs> นึกในใจเดินตลาดลง80มองแล้วมองอีกซื้อให้แม่ดีไหมวะ
ซื้อ ซื้อหมอนทองกินเถอะพี่ร้อนในตายเลย1,000อ่ะ
ช้ำเลย เฮ้ยแต่มันก็ใกล้แล้วนะอีกสัก2 เดือนเนาะ
ครับน่าจะมา
โอเค นอกเลยอีกแล้วถามจริงเถอะ เราทำประมงกันใช่ไหม
ไม่พี่ออกทะเล
ทะเลกันประจำเลยไม่กลับเข้าฝั่ง
มีสาระก็มี
เนี่ยไม่ดึงเข้ามานี่ไม่เข้าเลยนะ
สาระก็มีสาระก็มี
อ๋อ Mu-X นะครับผมตัว 3.0 ตัว 3.0 Navi 2 ขับ 2 หรือ 2 wheel drive นะครับ ไม่อยู่ 79,000 ป้ายแดงขายอยู่1,374,000เราขายอยู่ 959 เครดิตดีออกรถ0 บาท บอกเลย เพราะที่นี่ บอกก่อนเลยว่า อัพสูงสุดได้115 จากยอด
115 เรื่องยอด
ถ้าเครดิตดีนะ
เรื่องยอดใช่ไหม
มาเต็มเลยโอ้ยล้นเลย
ครับ
เฮ้ย คุณตากล้อง มีคำถามจะถามว่า
ว่า
เดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยร้องเพลงเล่นเกมกันเลยเนาะ ล่าสุดเพลงอะไรวะ
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนวันนั้น ไอหวังดีเสมอไปแล้ว ไอยังว่างๆก็ไปแล้ว ล่าสุดอะไรวะ
เดี๋ยวไปหาใหม่เดี๋ยวไปหาใหม่
ล่าสุดอะไรวะ
เดี๋ยวไปหาใหม่
เดี๋ยววันเฮ้ยวันนั้นยังนั่งคุยกันอยู่เลย
เฮ้ยวันนั้นก็สุดวันนั้น
เฮ้ยไม่เมื่อวานซื้อเอง
<laughs> พี่ออกทะเลแล้ว
เฮ้ย
พี่ออกทะเล
ไอ้เรื่องกูเนี่ยกูตั้งใจออกเลย
เดี๋ยว
กูตั้งใจขยี้มึงเลยแหละ
พี่ทำใหม่
เฮ้ยคิดก่อนดีช่วยกูคิดหน่อยดิวันนั้นเปิดเพลงอะไรให้มึงฟังวะ
เดี๋ยว นี่เขารู้จักผมเนี่ย เขารู้จักผมเลยนะ เพราะพี่อะบอกทุกอย่างเลยทั้งที่เขาไม่เห็นหน้า
ทำไมอ่ะ แต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าคุณไง
อ๋อโอเค
เออก็เขาไม่เคยเห็นหน้ามึง หรือให้กูถ่ายมึงก็เอาอีกทีก็ได้
<laughs> ไม่เอา ไปไปคันต่อไปอันนี้ EP อะไรนี่
ไปไหน
EP อะไร
อ๋อเออว่ะนี่ก็1 2 3 4เอเวอเรสต์คันที่5 อันนี้คันที่6 EP 6นะคันนี้ EP 6 นะครับนี่มัน
ครับ ครับ EP 6 ครับ
EP สุดท้ายแล้วไงไม่รู้จะทำอะไรแล้วไงกูก็เลยว่างแล้วไง
โอ้ย
โอ้ย 16 นาทีเอง
เอ้ยนิดหน่อย
เฮ้ยนี่หน่อยเองเหรอไม่หน่อยอ่ะอยากมันอ่ะ
นิดหน่อย พอแล้ว
เฮ้ยยังไม่เรา
<laughs>
อะไรนะอ๋อเฮ้ยดีดีนึกออกแล้ว ทรงอะไรลงไหล
อะไร
ตัวประกอบอ่ะ
เอ้ย
ไม่จำเป็นแล้วอะไรอ่ะ
ตัวประกอบเหรอ
เออ
ที่เวลา ปีศาจมันแปลงร่างใหญ่ๆแล้วมาประกอบกันเนอะ
มึงไปยังไงวะไอ้เหี้ย อย่างนี้แล้วกูเข้าใจมึงถึงเป็นอย่างนี้แล้วเขาถึงไม่เอามึง
เนี่ยผมติด ทุกวันนะพี่การ์ตูนไอ้
เป็นไร มึงเป็นไร
พวกซุปเปอร์ฮีโร่อะไรทั้งหลายอะ
เหรอ
พวกคาคูเรนเจอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อลืมไปต้องจับมันไปนั่งกินแล้วมันก็นั่งปั่นกับมันแล้วมันก็จะบอกว่าใช่สิใช่สิใช่ใช่ไหม
เฮ้ย ท่านั้นไม่มีแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
ช่วงโควิด
อ๋อโควิดอ๋อโควิดแล้วไม่มีท่านี้
ไม่มี
เฮ้ยเขาบอกว่าเดือนหน้าเขาจะเปิดแล้วนี่ โอ้เดือนหน้าผมไม่ว่างแล้วนะ
อ่ะ ไม่ว่างก็ไม่ว่างครับพี่
มึงอันตรายสุดตอนกูว่างเลยแหละ โอเค Pajero Sport 2.4 GLS Limited Plus ปี 18.19 คันนี้ไม่ 13,000 13,000 กว่าโล
อืม
ป้ายแดงอยู่1,289,000เราขายอยู่1,059,000 บาท อย่างที่บอกครับเครดิตดีออกรถ0 บาท แต่อยากได้อั่งเปา มานี่เบาๆ
เดี๋ยว อยากรู้จริงอั่งเปาคืออะไร
อยากรู้เหรอ
อยากรู้
เออเดี๋ยวกูบอกหลังนะ หลังจบ
อ้าวลูกค้าก็อยากรู้ก็อยากรู้ก็เข้ามาใช่ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวผิดกฎไฟแนนซ์
อ๋ออุ้ยมันคืออะไรเหรออยากรู้จังเลย
อั่งเปาคือสิ่งของ
<laughs> เดี๋ยว
แต่แตะเอียเนี่ย
อ๋ออ้าวไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน ไม่รู้อ่ะดิ
อ่ะ
อั่งเปาเนี่ยมันคือสิ่งของหรืออะไรก็ได้เงินก็คือสิ่งของถูกไหมครับ
ครับ
แตะเอียเนี่ย คือมันจะเป็นสมัยก่อนของคนจีนเนี่ยประเพณีตรุษจีนเนี่ยเขาจะเอาผูกเงินไปข้างๆเข้าใจไหม
ครับ
แล้วเหมือนกับอะไรที่กดทับก็คือแตะเอีย
คนไทยก็ผูกพี่ผูกเหรียญใส่เสื้อ
ก็นั่นแหละก็คือ มาจากคนจีนไง
อ๋อ
พอ ความหมายของคำว่าอั่งเปากับแตะเอียคือไม่เหมือนกันแต่คนไทยใช้เหมือนกันเข้าใจป่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
อั่งเปาเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งของคุณจะให้อะไรก็ได้ ก็เงินตราก็คือสิ่งของถูกไหม
ครับ
แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินตราไง มันเป็นสิ่งของสมมติผมเจอคุณสุจีนผมให้ส้ม3
อ๋อ
โลก็ได้ กูให้แตะเอียมแล้วนะ3 โล
ครับ
เอาปะ
ก็เอาดิพี่
ในทางกลับกันแตะเอียใช้เป็นเรื่องของเงิน
อ๋อ
ใส่ซองแดงใส่ถุงแดงอันนั้นน่ะ
อ๋อ
คือของคนจีนจริงๆเนี่ย
อ๋อแล้วทำไมคนเหนือบอกอั่งเปาอั่งเปาได้อั่งเปาได้อั่งเปาแล้วก็แกะเงินกันใหญ่เลย
มันก็เหมือนกันไง
อืม
แต่เพียงแต่ว่าถ้าแตะเอียคือเป็นเงินเลย
คือถ้าบอกแตะเอียนี่ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องลุ้นเลยใช่ไหม
รู้เลยว่าเงิน ไม่ต้องรู้เลยได้เงิน
เออแกะเลย
เอ้ยไปลุ้นอีกทีนึงรู้ว่ามึงได้เท่าไหร่
ได้
วันก่อนคุยกับไฟแนนซ์ก็บอกไฟแนนซ์ก็บอกว่าเขาได้ซองละ100เขาตกใจมากไอ้เราเนี่ยในใจ แล้วที่กูได้กูไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวกูหาว่าบัฟเขา คือก็เลยเงียบๆสมัยก่อนลูกคนหลายคนโตไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ได้เยอะหน่อย
ถ้าได้น้อยจะโวยวายแล้ว
ไม่โวยไม่โวยโวยไม่ได้มึงตัวเฮียนะอะไรอย่างงี้
<laughs> อ๋อ
ไม่ได้นะอาม่าก็จะบอกก็อาม่าให้
โอเค ครับ
นะครับพอตอนนี้โตแล้วอายุไม่ได้โตแล้วแก่แล้วด้วย
ใช่
ก็ต้องให้ป๋ามา ให้ป๋าให้ม้าอะไรอย่างงี้ให้น้องคนเล็กสุด
อ๋อ
นั่นแหละ มึงไม่ต้องมองมึงไม่ได้คิด
ผมไม่ได้คิดอะไรเลยพี่ผมไม่
ไม่เมื่อวันก่อนกูโดนเหมือนกัน
ด้วยเลย
เขาบอกว่าแล้วพี่ให้ผมป่ะฮะเดี๋ยวกูขอคิดก่อน
ใคร
ตากล้องเจหนึ่ง
อ๋อ
ตากล้องพิเศษเราคนนี้ไม่ต้องขอเนอะก็ได้เกือบทุกวัน
อะไรพี่อ่ะ
อ่างเปาไง
อ่างเปาอ่างเปา
มึงได้ทุกอย่างเลยมึงจะเอาอะไรมึงจะเอาอาหารเครื่องดื่ม ห
อะไร
รือจะเอาอย่างอื่นอีก
ไม่เอาแล้วพี่แค่นี้ก็พอแล้ว
เหรอ โอเค อย่างที่บอกครับ The 7 Big Deal Review รถครอบครัวแบบเจาะลึกนะครับก็ติดตามได้ EP ที่1ถึง7ทุกวันเวลา 5 โมงเย็นครึ่ง นะครับ 17:30 น.เนี่ยทุกวันเลย7วัน จะลงให้เรื่อยๆทุกจนครบ7 EP นะครับก็
เจ็ดคันที่บอก
ฮะ
ไปเจ็ดคันที่บอกไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับผมเป็น 7 The 7 Big Deal ตัวนี้ก็คืออย่างที่บอกครับทุกคันราคาตรงนี้เปิดเลยครับเท่าไหร่ลดอีก 25,000 บาทแต่ อันนี้ส่งกระซิบ อยากลดมากกว่านั้น มาต่อ มาคุย หรืออยากได้อะไรเพิ่มเติมมากกว่า GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง อยากได้มากกว่าขัดเคลือบแก้ว อยากได้มากกว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง มาเข้ามาคุย กล้าจอง กล้าต่อ กล้าขอ ให้ได้ ให้เลย เพราะเราเป็นคนญี่ปุ่น
ให้
ให้
เดี๋ยวไปทาหนวดตรงนี้
เดี๋ยวไม่ อันนั้นมันญี่ปุ่นโบราณโว้ย
อ้าว
ญี่ปุ่นสงครามรู้จักป่ะ
เออ
คืออย่างนี้เป็นคนที่แบบว่า ตั้งแต่อยู่บริษัทเก่าแล้วลูกค้ากล้าต่อกล้าให้นะ
ครับ
จนเซลล์เนี่ยรำคาญ
รำคาญพี่
เอากูไปเก็บไปซ่อนอยู่ในห้องน้ำ
ว่า อ๋อ
เฮียไปไหนมึงไปเลยไปทำไมอ่ะ ลูกค้ามาเฮ้ยลูกค้ามากูอยากเจอกูอยากสวัสดีลูกค้าเรารู้จักกันในเขารู้จักกูใน YouTube ไม่เฮียมึงไม่ต้องอยู่ฮะมึงเคารพกูขนาดนั้นเลยนะมึงไม่ต้องอยู่ <laughs> ทำไมอ่ะมึงต่อเขาต่อมึงก็ลดเขาต่อกูลดแล้วคอมกูอยู่ไหน <laughs> เราก็เลยบอกว่าเป็นที่มาของขายรถแบบเอื้ออาท
อ๋อ
รทุกคน
เออเอาเขาทุกคน
กูเป็นพวกสโนไวท์ไง
ทำไมพี่
รักทุกคนรักทุกคนไปหมดเลย
เออ ยังใช้ยังใช้
แล้วใครแน่นอนกูเด็กรุ่น90
อะไรพี่80
ถุย80 จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับอยากได้อะไร ต่อมาขอมาแต่ต้องมาที่นี่กล้าจอง วางเงินจองเลยเนี่ยผมจะจองคุณลดให้ได้ไหมคุณให้ที่ผมต้องขอได้ไหม ทำได้ล่าสุดนี่ไงเซียส
ครับ
เห็นป่ะจำได้ไหม
ครับ
ขอเบาะหนังให้ไหม
ใช่
เห็นไหมมึงก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกู
ใช่
จริงๆนะครับที่นี่ไม่ต้องห่วงขายรถแบบมีธรรมาภิบาลขายรถแบบจริงใจไม่โกหกลูกค้า
คุยกันได้
คุยกันได้ลดให้ลดได้ลดให้เลย
อืม
หาทำอะไรให้ได้ก็ทำให้
ไม่ใช่ของในเซเว่นนะยิงตามบาร์โค้ดแล้วมันต้องแบบนั้นเป๊ะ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 
ทุกที่นี่ยืดหยุ่นได้แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจและมั่นคงนั่นคือ
ยืดหยุ่นได้
ความถูกต้อง
ครับ
ไม่ว่าจะเรื่องไมล์เรื่องสภาพรถ
ครับ
นะครับเพราะไม่อย่างนั้นมันจะไม่เป็นที่มาของคำว่ารถสวยบอกสวยไม่สวยบอกไม่สวยหรอกถูกไหม
ครับ
แกะตรงไหนก็บอกตรงนั้นว่าพี่แม่งรถแม่งแกะมานะแต่ฝาโป้มานะแกะเพราะอะไร
ครับ
ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเราไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า อย่างที่บอกไม่อยากคุยกับสคบ
ครับ
ขายแล้วไม่จบไม่เอาขายรถสวยๆว่าสบายใจ
ครับ
นะราคาไม่ต้องซีเรียสมาถึงหน้างานต่อมาเลย ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของค่าแนะนำลูกค้านี่ที่ดูอยู่แล้วมีเพื่อนอยากได้รถเฮียขอได้ไหมพี่ขอได้ไหม 5,000 10,000 15,000 20,000 25,000 30,000 35,000 40,000 45,000 50,000 มาหรือ ผมไม่ขอละผมอยากได้เนี่ย 25,000 เนี่ยเอาให้ผมได้ป่ะเพื่อผมมาซื้อ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน
ครับ
ทำให้นะทำให้แถมอะไรได้ก็แถมให้ นะครับยังไงวันนี้ก็ อย่างที่บอกว่า ติดตามนะครับ ทุก 5 โมงครึ่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจน 7 ครบ 7 EP เราเลยนะครับ ยังไงนะครับ วันนี้ผมอ๋อง JAXX Auto Trade ต้องขอบคุณ ผู้ใหญ่บ้านต่อต่อเรานะครับ น้องดีดีน้องโนโน่น้องน็อตตี้เรา น้องเบียร์ เอาเบียร์ก็พอว่าไอ้เหี้ยเบียร์กูไปไม่เป็นแล้ว นะครับ แล้วก็ของคุณตากล้อง J1 ด้วยนะครับ ที่ถ่ายเจาะลึก แล้วก็ไปฉวัดเฉวียนกับเราตั้งแต่ EP 1 ถึง EP
ครับ
7 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีตากล้องสองคนน้องตากล้อง J1 น้องปริ้นเรานะครับ แล้วก็ตากล้องพิเศษของเรานะครับ น้องต่อเต่า ยังว่างๆก็ยังว่างๆเหมือนเดิม
ครับ
ใครอยากมาเติมเต็มให้คุณต่อเต่าเราก็ได้นะครับ โสดสูง
เอ้อ
หน้าตาดี หุ่นไม่อ้วน แล้วก็ไม่ผอมจนเกินไป อายุ 30 กลางๆนะครับ บ้านมีรถมี2คันนะครับ มอเตอร์ไซค์อีก1คัน อยากได้เนี่ย ติดต่อได้เลยนะครับ ลิงก์ด้านล่าง
ละเอียดกว่าประวัติอีก
<laughs> คอมเมนต์มาได้นะครับว่า น้องต่อเต่าคือใครมีรูปไหม ถ้ายิ่งดูใน Facebook เนี่ยตามผมมา เดี๋ยวผมส่งรูปให้ใน inbox เลย ยิ่งเฉพาะสาวๆเนี่ย เป็นคนดีอีกอย่างนึงนะครับ
เฮ้ย
เงินเดือนเนี่ย ไม่ต้องเข้าบัญชีตัวเองนะครับเอาเข้าบัญชีแฟน
นะ ไป ไปดีกว่าไปมา
เอาไปเลยเหรอ
ไป หมดละหมดละหมดละ
<laughs> หมดแล้ว
ไม่เหลืออะไรละ
หมดชีวิตหมด
อุตส่าห์ทำตัว
ชีวิตใช่ไหมให้ไปแล้วดิ
อุตส่าห์ทำตัวลึกลับน่าค้นหาแล้วโอ้โหหมดหมด
โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยว หมดแล้ว
หมดเลยหมดเลย
หมดชีวิต <laughs>
เปิดโปงหมดเลย
เอาก็แค่มันเป็นดุลไง แต่ว่าเราไม่ได้บอกว่าปั้งนี่แหละแต่ว่าเติมตีรอบๆไง
อ๋อ
นะครับผมอ๋องแจ๊สเทศลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ดูตั้งแต่
โอเค
EP แรกเลยนะครับผม สวัสดีครับโย
เดี๋ยว